อ่ะนับนับนับอ่ะ เดี๋ยวนับกันนะหนึ่งสองสามสี่10ชอปเปอร์อยู่ไหนวะ ชอปเปอร์อยู่ไหนวะเฮ้ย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 ตัวยับหาย
หี
อะไร
แล้ว
อะไรมาไล่กินทำไมกันนะไปแอบตรงอื่นเร็วไปแอบต่อเร็วจะนับต่อเร็วแอบตรงไหน อ้าว ใครแอบอ่ะเปิ้ลนับทำไมไปแอบดิ ไหน
โอ้โห
เมื่อกี้ไอ้เปิ้ลแอบแถวไหนแถวเนี้ยลองไปแอบดิแอบตรงไหนไหนลองเข้าไปดิ ไหนเปิ้ลแอบตรงนี้ดิตรงนี้เห็นเปิ้ลแอบแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
ไม่ใช่สิ
หี หีเบี้ยว
ฮะ
หีเหรอ
เออไปแอบไปตุ๊ไป
หี
แบงค์ครับ แอบแล้ว เปิ้ลแอบแล้วเปิ้ลแอบแล้ว นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10อ้าวเปิ้ลหายเอาออกมาอีกแล้วตัวอะไรวะ
อะไร
เอา เอาเอาเอา
ตรงนี้
อ่ะนับดิหนึ่ง
อันนี้
ตรงไหน
F
อ่า
D
หนึ่งสองสามสี่
ได้
ห้า
ยัง
ยังไง
นี่
อ๋อ
เนี่ย
แอบแอบ
เอา ได้หมอ
เออนับ
F D นะ นะ